สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เจ๊เล็กมานำเสนอเมนูรับหน้าร้อน คือขนมจีนซาวน้ำที่กินแล้วอิ่มท้องและได้รับความสดชื่นอีกด้วยนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ มีขนมจีนนะคะ มีขิงนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ มีกุ้งแห้งค่ะ มีมะนาวค่ะ มีสับปะรดค่ะ มีกระเทียมจีนค่ะ มีน้ำปลาด้วยนะคะ มีกะทิด้วยนะคะ และน้ำตาลทรายค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราหยิบขนมจีนมายีฟูให้มันสวยๆนะคะ แยกจากกันค่ะ เรามาหั่นมะนาวแล้วก็บีบน้ำมากินแก้มกับขนมจีนซาวน้ำนะคะ เราเอากระเทียมจีนมาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ เตรียมทำน้ำปลา เรามาหั่นพริกขี้หนูสวนกันนะคะ เรานำพริกขี้หนูสวนที่เราหั่นไว้มาใส่รวมกับกระเทียมจีน แล้วก็เทน้ำปลาลงไป กินแก้มกับขนมจีนซาวน้ำ นำกุ้งแห้งเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็มาอบแล้วมาปั่นให้ละเอียดนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเรามาหั่นสับปะรดกันนะคะ เอากะทิมาตั้งไฟให้เดือดนะคะ จะได้น้ำกะทิแบบนี้นะคะ แล้วเรามาซอยขิงกันค่ะ เมื่อเราเตรียมเครื่องทุกอย่างเรียบร้อย เราก็มาเตรียมจัดจานกันนะคะ ใส่ขนมจีนพอดีเรากินนะคะ ใส่ขิงซอยลงไป กุ้งแห้งปั่นค่ะ สับปะรดค่ะ น้ำปลาพริกกระเทียมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ และน้ำกะทินะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ รสชาติเค็มๆหวานๆมันๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพิ่มโปรตีนด้วยไข่ต้มจะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ สดชื่นสดชื่นมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามเจ๊เล็กดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เจ๊เล็ก confirm นะคะ หาซื้อวัตถุดิบได้ที่ร้านเจ๊เล็กนะคะ ตลาดศาลาน้ำเย็น ตั้งแต่ห้าทุ่มถึงเที่ยงวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊เล็กนะคะ อย่าลืมมาหาเจ๊เล็กนะคะ